สวัสดีค่ะ ชื่อแตนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอาหารเสริมประเภทดีท็อกนะคะ ชื่อว่าไฟโตวี่นะคะ ลักษณะสกรีนกล่องแล้วก็รูปแบบกล่องนะคะ สกรีนอย่างดีมาก แพ็กเกจดูดีหรูหรามากนะคะ รู้ถึงเจ้าของสูตรเลยจะมาบอกให้ด้วยไม่เก็บเป็นความลับ ก็เจ้าของสูตรนะคะ ชื่อนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะ เป็นเจ้าของศูนย์ความงามแบบหลายที่มากนะคะ วันนี้ที่มาแนะนำคือแบบว่าคือกินกินแล้วเห็นผลกินด้วยตัวเองแล้วเห็นผลแล้วก็ลูกค้ากินแล้วแบบเห็นผลหลายคนมากนะคะ ก็เลยจะมาบอกฝากเพื่อนๆว่าถ้าคิดถ้าแบบเกิดมาเนี่ยไม่เคยจะไม่เคยทำความสะอาดร่างกาย ไม่เคยทำความสะอาดลำไส้นะคะ ก็ขอแนะนำตัวนี้ ไฟโตวี่ดีท็อกรสกีวีนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ผลที่มันเจ๋งว่าทำไมถึงต้องเลือกแบบต้องเลือกแบรนด์นี้นะคะ ก็เพราะว่ากินซองแรกก็เห็นผล ซองแรกเห็นผลเลย แล้วก็เออภายในกล่องก็จะเป็นซองลักษณะนี้ มีอยู่จำนวน สิบห้า ซองนะคะ มีโมเลกุลเล็กมาก ละลายน้ำได้เร็วมากๆนะคะ ทำไมต้องดีท็อกไม่ไม่อ้วนก็ต้องดีท็อกนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆกินอาหารอย่างแต่ละวันอย่างเงี้ย เรากินอะไรเข้าไปเนี่ยสารพิษ เออปรุงอาหารหรือแบบบอแลกอะไรเงี้ยเยอะแยะโค้กเลยเรากินเข้าไปอย่างเงี้ย เรากิน ผ่านฟันอันดับแรกผ่านปาก ผ่านปาก แล้วพอก่อนนอนตื่นเช้ามาเราก็ยังก็ต้องแปรงฟัน แล้วแบบเรากินอะไรเข้าไปแล้วเราไม่คิดจะเออ สงสารลำไส้บ้างเหรอ เพราะว่าลำไส้อะมันรับต่อจากปากเราใช่ป่ะ แต่ไม่ได้ทำความสะอาดเลย ดังนั้นจันก็แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆรักสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ในเมื่อแปรงฟันแล้วก็ช่วยแปรงลำไส้ด้วยนะคะ ก็แปรงลำไส้โดยการกินไฟโตวี่ดีท็อกนะคะ แล้วจันรับรองว่าสุขภาพของเพื่อนๆจะดีขึ้นมาก อย่างแจนนะปกติก็คือถ่ายทุกวันแล้วก็คิดว่า เธอทำไมต้องดีท็อกอีกอะอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้ว การกินเข้าไปซองแรกคือรู้สึกว่าเราถ่ายออกมา ในจำนวนที่เยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันออกเยอะออกหมดกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราตัวเบา แล้วก็ที่สำคัญนะอาจารย์กินมาเป็นเวลาสองเดือนแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณตัวเองก็ใสขึ้นด้วยนะ พวกรอยสิวอย่างเงี้ยก็จะ หายเร็วขึ้นนะคะ ก็ ก่อนที่โรคอื่นๆจะตามมานะคะ ก็ ดีท็อกลำไส้นะคะ ด้วยไฟโตวี่นะคะ ใครที่ อืม กำลังมองหาอาหารเสริม หรือดูคลิปนี้แล้วอยากจะเออลองทำความสะอาดลำไส้ก็ลองสั่งไฟโตวี่ดีท็อกไปกินดูนะคะ